วันนี้เราก็ทำทับทิมกรอบนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมี ข้าว แป้งมันสำปะหลัง น้ำเชื่อม น้ำแดง แล้วก็กะทิ นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็หั่นแห้วนะคะ อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่แห้วใส่น้ำแดงนะคะ เพื่อให้เป็นทับทิมนะคะ เราใส่เมล็ดทับทิมนะคะลงในแป้งค่ะ ให้เข้ากันนะคะ นี้เราก็ต้องใส่ทับทิมนะคะ เพื่อให้เอาร่อนแป้งออกนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ น้ำก็เดือดแล้วเราเอาทับทิมมาต้มกันเลย กระเด็น เราต้องคนหน่อยนะคะ เพื่อไม่ต้อง ติดกัน มีเม็ดทับทิมมันก็ลอยนะคะ แปลว่าใกล้จะสุกแล้วค่ะ ไปเราต้องรีบนะคะ เอาทับทิมมาใส่น้ำเย็นนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ได้ทับทิมกรอบแล้วนะคะ เราต้องใส่ในน้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็เราต้องใส่น้ำเชื่อมกะทิด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราต้องใส่ทับทิมกรอบแบบแห้งๆ แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อม แล้วเราก็ใส่กะทิ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งใส แล้วเราก็ได้ ทับทิมกรอบแล้วนะคะ